สวัสดีครับ อื้อหือ น้ำลายยืดเลย เพิ่งไปผ่าฟันคุดมา ไม่ได้เป็นอะไรครับ เพิ่งผ่าแบบเพิ่งผ่าเสร็จเลย แล้วหมอให้กัดผ้าก๊อซไว้ อ้าปากไม่ค่อยได้นะทุกคน แต่คือ หลังผ่าก็คือกินอะไรไม่ได้แล้วไง ไม่รู้จะทำอะไร ยังไม่ง่วงเลย เลยมาไลฟ์ รีวิว การ ผ่าฟันคุด ครั้งที่สองในชีวิตนะครับ คือผมผ่าครั้งแรกไปเมื่อ หกปีที่แล้ว ตอนแรกว่าสองปี พอดูไอ้แผ่นเอ็กซเรย์ที่ ที่เอ็กซเรย์ไปครั้งที่แล้วหกปี หกปีผ่านไป สุดๆไปเลย ก็คือ รากฟันมันก็แบบ โต โตขึ้นเยอะเลย คือหมอรีวิวว่า ฟันบนใช่ไหมฟันบนเป็นฟันบนข้างขวาเป็นซี่ที่ถอนได้ เพราะมันขึ้น ขึ้นโผล่มาให้เห็น อืม อันนั้นก็จะไม่ได้ยากมาก แต่หมอก็บอกว่าฟันมันแข็งแรงแบบแข็งแรงเวอร์ คือหมองัดแล้วงัดอีกงัดทั้งงัดทั้งงัดก็ยังไม่ออก งงมาก แต่ซี่บนคือแบบไม่ไม่ได้เหนื่อยมาก งัดงัดปั๊บปั๊บเดี๋ยวก็ออกละ แต่ซี่ล่างคือแบบ อืมสุดๆซี่ล่างคือต้องผ่าออก อืมรอบที่แล้ว ต้อง crack crack ฟันคุดออกเป็น หก หกส่วน รอบนี้เหลือห้าส่วน คือแบบวินาทีที่กำลัง ต้องก่อฟันเพื่อทำให้มันหักออกเป็น ส่วนๆคือแบบ อืม เป็นช่วงเวลาที่ เวลาเดินช้ามาก แบบว่า อืม ได้กลิ่นอะแบบไอ้เครื่องเครื่องกรอมันจะมีมอเตอร์ใช่ไหมแล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนอะไรไหม้อะแล้วแบบ นี่คือกลิ่น การเสียดสี เครื่องอุปกรณ์กับฟันฉันเหรอ คือแบบกลิ่นแบบเหมือน เหมือนกลิ่นอยู่ในโรงโรงเหล็กอะโรงเหล็กแล้ว กำลัง ออกเหล็กอะอืมอะไรประมาณนั้นเลย แล้วคือแบบ พอพอพอกอแล้วหมอเขาต้อง crack ใช่ไหม crack ออกเป็น ให้มันออกอะให้มันแยกส่วนออกจากกัน ก็คือ crack แล้ว มันมันยังเอาออกไม่ได้อะเหมือนแบบหมอบอกว่าฟันมัน แข็งแรงมาก รากลึกมาก คือกอกอกออยู่อย่างนั้นอะแต่คือหมอมือเบามากไงคือถ้าเจอหมอมือหนักนี่คือ สิ้นชีอะ สิ้นชีวิตไปเลย อืมฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย พี่ รอดชีวิตมาได้แล้ว คือวันเอยจากครั้งแรกหกปีที่บอกอะ คือ ที่ไม่ไม่ไม่กล้ากลับไปอีกเพราะว่าคราวนั้นอะคือมันฉีดยาชาแล้วก็ทำเลยแต่เหมือนแบบ พอเจอซี่ล่างเนี่ยซี่ล่างคือมันเป็นแบบเหมือนฝาแฝดกันอะมันนอนร้อยแปดสิบองศาคือนอนเป็นแบบ นอนอะ นอนแบบเหมือน ภาพ ที่เป็นแบบ พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานอะคือนอนอย่างนั้นเลยร้อยแปดสิบองศา อืม สุดๆคือไม่รู้เขาง่วงมาจากไหนอะคือเขานอนราบเลยคือถ้ามันแบบ ไม่นอนราบมันก็ยังแบบดีกว่านี้อันนี้คือนอนราบก็คือต้องครัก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 แล้วครักอีก จะบ้าตาย รอบนี้ก็เลยแบบ หมอบอก รอบที่แล้วจำได้ว่าโน้ตไว้ว่า เป็นซี่ที่ยากมากซี่ซ้ายล่าง รอบนี้ขวาล่างก็เลยแบบฉีดยาชาโปะยาชาเอาทุกอย่าง แล้วก็ให้ลงไปรอประมาณสิบห้ายี่สิบนาที คือแบบจะเอาแบบให้ยาชามันออกฤทธิ์มากที่สุดอะแล้วก็ค่อยขึ้นกลับไป ผ่า น้ำลายเหนียวมากอะคือแบบ ยาชาคือทำงานดีมากอะรอบนี้ทำงานจนแบบจมูกรูขวาหายใจไม่ค่อยออก ไม่ใช่หายใจไม่ค่อยออกไม่ค่อยรู้สึกมันหายใจแหละแต่แบบเรารู้สึกหายใจไม่ออก นั่นแหละครับจบไปแล้ว ฟันคุดสี่ซี่ คือไม่รู้คนเรามันจะมีฟันคุด ได้ยังไงสี่ซี่เนาะ อืม แต่บางคนก็มีสองซี่ ฉันมีสี่ครบเลยจ้า ซ้ายสองขวาสองอืม อืม นึกว่าเป็น โอ ซี ดี นี่ชอบความ perfect นี่มีสี่ ไงล่ะ อือฮึ อือฮึ เรียบว่า ก็คือกินอะไรไม่ได้หรอเศร้าอ่ะทำอะไรดี เอ๋ มีคนบอกออกออกสีชื่อเหมือนกันออกสีชื่อในครั้งเดียวเลยไหม นี่คือแบบกลัวกินข้าวไม่ได้คือถ้าไม่กลัวเรื่องกินข้าวไม่ได้ก็คือจะ จะจะสี่ซี่ทีเดียวเหมือนกันใช้เจ็บทีเดียว แต่มันทรมานมากนะตอนมันงัดไม่ออกคือแบบ ไม่รู้จะไปแข็งแรงอะไรที่ฟันคุดอืม มาแข็งแรงที่ฟันหน้าสิ คือฟันหน้าก็แข็งแรงอยู่แล้ว นี่ คือฟันคุดมันแข็งแรงเวอร์งัดยังไงก็ไม่ออกงัดทางงัดแล้ว อืมแต่เดี๋ยวต่อไปนี้ไปออกอีเวนต์ก็จะแบบนี้ หน้าขวาเท่าหน้าซ้ายนะปกติหน้าขวาแล้วก็ไง เดี๋ยวเอารูปเมื่อเช้ามาเทียบนะตอนนี้คือแบบสภาพแย่สุดๆสภาพออกอีเวนต์และหลังออกอีเวนต์ นี่ หืมมีแมวมา แล้วทุกคนหยุดปีใหม่หรือยัง ไม่ต้องห่วงครับกินยาเรียบร้อยกินอะคอกเซียกิน ก่อนผ่าเรียบร้อยแล้ว สุดๆคือผ่าฟันคุดนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ยกให้เลย คือรอบรอบที่แล้วยกให้เลยว่าเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตที่เจ็บปวดทรมานแสนเยือกเย็นที่สุด แบบทุกวินาทีเมื่อไหร่จะผ่านไปเร็วๆแต่รอบนี้คือโอเคดีขึ้นเยอะ อืม ขอบคุณคุณหมอที่ ฉีดยาชาให้ อย่างเบามือ เออ ปีใหม่ไปไหนกัน อยู่ใกล้เส้นประสาทไหม น่าจะใกล้นะไม่รู้เหมือนกันอะ คือพยายามลืมตาลืมตาดูเหมือนกันว่าเขาใช้อะไร ในปากเราบ้าง แต่ก็ดูไม่ค่อยเห็นอะ อืม แล้วคือหมอหมอใจดีมากหมอคือแบบ เย็บให้แบบน่าจะ สี่ห้าสี่ห้าเข็มอะหมอบอกจะได้แบบแผลสมานเร็วๆตอนนี้ก็ครบครบเกณฑ์ไปก่อนนะ หน้าปูดไหม อันนี้อันนั้นน่ะคือผ้ากดเห็นไหมอันนี้ไม่ได้บวมยังไม่ได้บวมนะแต่เป็นผ้ากด ผ้ากดที่กดไว้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทุกชั่วโมงทุกสองชั่วโมง ผ่าผ่าข้างเดียวครับอีกข้างหนึ่ง ผ่าไปเมื่อหกปีที่แล้วแล้วก็กลัว จึงรวบรวมใจกล้า มาผ่าตอนนี้ละ ไม่มีงานเราจะเที่ยว ผ่าเลยปีหน้ากลับมาจะได้แฮนซัม ไม่ค่อยผ่าฟันคุดเหรอใช่ครับผ่าฟันคุด แต่ดวงไม่กุดนะจ๊ะเฟ้าเฟ้า อะไรอะ งง หรือตอนเมายาชา เป็นไร เป็นไร โอเค จบการรีวิว ผ่าฟันคุดของนายสกายวงศ์รวีนาทีทร ฟันคุดข้างขวา ซี่ โอเค Happy New Year ล่วงหน้าเลยนะทุกคน ขอให้ใครมีฟันคุดก็ไม่เจ็บ หรือก็รีบไปผ่าก็ดีไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ ใครอายุยังน้อยรีบไปผ่านะ เรียกความเตือนจาก รุ่นพี่อาวุโสตอนตอนต้น อืม นี่ผ่าซะนะประสาทมันยังไม่โต ถ้ายี่สิบเจ็ดแล้วประสาทโตเต็มที่แล้วก็จะเจ็บจี๊ด โอเค รู้เรื่องไหม ฮะ เออ รู้เรื่องนะ เออเอารับทราบเก่งมากเออ เออพูดแบบไม่ค่อยอยากปากไงกัดฟันตลอดไม่เป็นไร อืม อืม ครับโอเค เออ ครับ นะครับผม บ๊ายบายเจอกัน Happy New Year อืม กดไม่ติด